นี่คือสบู่กาแฟสครับ ที่บอกว่ากาแฟสครับนี่คือมีเม็ดกาแฟอยู่ในก้อน จะช่วยขัดผิวเก่าเผยผิวใหม่ด้วยเมล็ดกาแฟ ซึ่งเทคนิคกาแฟสครับเป็นที่นิยมมากในเรื่องของการขจัดเซลลูไลท์หรือผิวเปลือกส้ม สบู่กาแฟสครับยังอุดมด้วยสารคาเฟอีนที่เด่นในเรื่องการลดเซลลูไลท์ด้วย นอกจากนั้นยังช่วยกระชับผิวลดความมันพร้อมปรับสมดุลให้กับผิวใช้ได้ทั้งผิวกายและผิวหน้า สบู่มิสดีทุกก้อนมีส่วนผสมหลักคือ shea butter เข้มข้นเพิ่มความชุ่มชื้นนุ่มนวลอ่อนเยาว์น่าจะใสเป็นธรรมชาติ และแน่นอนครับ สบู่มิสดีทุกก้อนปราศจากผงฟอง สารฟอกขาวหรือสารเคมีที่เป็นอันตรายที่อาจจะสะสมในร่างกายของท่านในระยะยาว อ่อนโยนจนเด็กและสตรีมีครรภ์ก็ใช้ได้ จึงปลอดภัยสบายใจ รักธรรมชาติรักสุขภาพต้องรักมิสดีครับ สั่งซื้อหรือติดต่อสอบถามได้ที่ศูนย์จำหน่ายสินค้าทางไปรษณีย์ของมิสเตอร์ดี ทางโทรศัพท์ติดต่อได้ตั้งแต่เวลา เก้าโมงเช้าถึง หกโมงเย็นหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สอง สาม แปด สี่ หนึ่ง สอง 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 หรือจะฝากข้อความเอาไว้ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ line ไอ ดี มิสเตอร์ดี โด่ง line ไอ ดี มิสเตอร์ดี โด่ง สอง line ไอ ดี มิสเตอร์ดี โด่ง สาม หรือในกล่องข้อความ Facebook โด่ง มิสเตอร์ดี
อ่าโอเค เดี๋ยวลองอ่ะ เมื่อกี้อ่านข้อความนะครับในกล่องข้อความที่ท่านผู้ฟังทักทักกันมานะครับเอาซะหน่อยอ้าวขอบคุณคุณพิทักษ์บุญพรหมนะฮะให้รางวัลอ่าเป็นกำลังใจมาเป็นสติกเกอร์ดุกดิกนะฮะคุณยายา นะครับก็ให้มาด้วยนะครับคุณพิมพ์ดอลอ่าขาประจำเริ่มมา มาทันเวลาแล้วนะขออภัยนะเลื่อนเวลามาอย่างนี้หลายท่านก็หายกันไปกันหมดเลยขาประจำนะคิดถึงนะคิดถึงเอาฝากความคิดถึงทุกคนด้วยนะครับขอบคุณนะสำหรับคนที่ให้สติกเกอร์ดุกดิกมาเป็นกำลังใจรายการรู้ทัน คุณจ้าบอกว่าเริ่มปะทะคนไทยโกรธแค้นฮุนเซนและคนเขมรและทหารเขมรเร่งเร้าให้ทหารให้ให้ ให้รัฐให้ทหารโต้ตอบด้วยความรุนแรงแต่พอทักษิณพูดว่าจะให้เวลาทหารสั่งสอนฮุนเซนคนไทยกลุ่มหนึ่งก็เดินหน้ามาด่าทักษิณ <laughs> ไปเลียดาฮุนเซน นะ คุณวิกเตอร์บอกว่าศรีสะเกษต้องเลื่อนเลือกตั้งซ่อมไหมเอออันนี้แปลก ต้องบังดูนะ พื้นที่ปะทะเนี่ยมันจะหนักอยู่ตรง จังหวัดอุบลราชธานี แล้วก็สุรินทร์นะครับมันจะเว้น มันจะเว้นบุรีรัมย์ทำไมก็ไม่รู้ ไม่เห็นมีอะไรฮะบุรีรัมย์เลยนะแล้วก็ศรีสะเกษจะไม่เป็นไรนะ ก็ไม่รู้นะว่าอาจจะมีการเลือกตั้งหรือไม่แต่ลักษณะนี้น่าจะน่าจะนะท่านผู้ฟังครับเพราะอาจจะเป็นอันตรายได้นะ เดี๋ยวรอรอฟังกกตเขาประกาศนะครับท่านผู้ฟัง พรรคภูมิใจเขมรคิดวางแผนล้มรัฐบาลแผนไหนอีกอ่ะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง <laughs> นะสุดท้ายก็ต้องเจรจากันอยู่ดีใช่ฮะนะไหนๆก็ลุยแล้วใช่ไหมฮะแล้วตอนแรกจะเจรจาแบบไม่ต้องลุย แต่ถ้าลุยแล้วอ่ะมันสตาร์ทแล้วท่านผู้ฟังครับลุยแล้วก็ลุยให้จบนะฮะหลายท่านก็บอกลุยให้จบเลย นะครับหนึ่งนะกอง กำลังทหารเขมรต้องง่อยเลยงานนี้นะครับไม่เอาแค่ว่า นะหยุดการลุกลามเท่านั้น ผมสนับสนุนให้กองทัพไทยเนี่ยนะครับไหนๆก็กองทัพเขมรนี่มันก็กระล่องกระแล่งอยู่แล้วนะครับ นะเรียกว่าอาวุธที่ใช้นี่มันก็เป็น เก่าๆโบราณเนี่ยจัดการให้เกลี้ยงนะฮะสิ้นศักยภาพทางการทหารไปสักหลายๆปีอ่ะ นะจัดจัดคลังแสงหนักๆนะว่าไปฮะที่เขาเก็บอาวุธทั้งหลายเนี่ยเอาให้เกลี้ยง แล้วก็อันนี้ที่สำคัญนะแกล้งแกล้งทำลืมเอาทำระเบิดหล่นไปที่ คอลเซ็นเตอร์บ้าง นะครับเนี่ยฮะคุมกำลังนี่เขาเรียกว่า หม้อข้าวหม้อแกง <laughs> นะพื้นที่ไหนอันนี้เรารู้อยู่แล้วล่ะจุดไหนในกัมพูชาที่มันเป็นบ่อนนะครับการพนันและมีคอลเซ็นเตอร์อยู่ นะไม่รู้ก็ไปถามเนี่ยผมว่านักข่าวฝรั่งเขารู้หมดแล้วครับเขาทำเจาะเรื่องราวเอาไว้เยอะแยะไม่ได้เป็นความลับแล้วนะแม้กระทั่งในจังหวัดใหญ่ๆอำเภอใหญ่ๆเมืองใหญ่ๆก็มี ไอคอลเซ็นเตอร์นี้อยู่นะครับมีการอารักขาโดยกองกำลังทหารนะแปลกดีอะนะครับมันสามารถจะตั้งอยู่ในนะจังหวัดใหญ่ๆของกัมพูชาได้มีรั้วรอบขอบชิดมีลวดหนามด้วย นะฮะคนเห็นเนี่ยก็รู้เลยว่าอันนี้ไม่ปกติแล้วเพราะมันไม่ใช่คุกแต่ทำไมมันนะดัดแปลงจากโรงแรมมันจนกลายเป็นเหมือนคุกอ่ะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วตรงนี้เอาให้เกลี้ยงเลยทำวังฮะไหนๆไหนๆแล้วมุ่งสู่ประเด็น นะความขัดแย้งเรื่องนี้ก็คือคอลเซ็นเตอร์นะว่างๆก็บินไปทำระเบิดหลุดใส่บ้างไหนๆมันก็ยิงฝั่งไทยมาแล้วนะฮะเราก็เป็นอุบัติเหตุไป นะแล้วก็ถ้าหลายท่านก็บอกไปให้สุดเลยนะฮะนะฮะไปพนมเปญไปถล่มบ้านฮุนเซนแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะมั้งครับสามารถทำได้ไหมล่ะ นะฮะกัมพูชามันหมูขนาดนั้นเลยเหรอ <laughs> ก็ต้องเล่าอย่างนี้นะว่าศักยภาพกองทัพกัมพูชาเนี่ยนะเสียเปรียบหลายประตูแล้วมั้งครับสงครามครั้งนี้เนี่ยกัมพูชาเสียเปรียบตั้งแต่อันแรกแล้วคือสมรภูมิ นะท่านผู้ชมครับประเทศไทยก็บอกแล้วเราอยู่บนหน้าผา นั่นแหละครับตรงเนี้ยมันก็ยังบอกเป็นของมันอยู่ได้ทั้งทั้งที่หน้าผาอย่างเขาพระวิหารเนี่ยทางขึ้นมันอยู่ที่ประเทศไทยเพราะอะไรฮะ ก็หน้าผามันอยู่ฝั่งกัมพูชาตรงนี้เป็นที่ราบแล้วก็ขึ้นมาโดยตลอดตอนนี้ก็ยึดเขาพระวิหารเข้าไปแล้วก็พยายามทำถนนทุลักทุเลขึ้นมาให้ได้อะนะจะขึ้นมาก็ต้องเนี่ยแหละครับทำกระเช้าอย่างที่เห็นนะทุลักทุเลเพราะมันไม่ใช่แผ่นดินคุณตั้งแต่แรก นะเพียงแต่ว่าฝรั่งเศสมันโกงไปอ้าวศาลเขาตัดสินว่าอย่างนั้นเราก็โอเคตามนั้นแต่ถ้าวัดตามเส้นสันปันน้ำจริงๆอ่ะ จริงไหมฮะถ้าไม่พูดถึงสนธิสัญญาฝรั่งเศสที่เราพลาดไปเนี่ยไม่ต้องพูด ตรงนั้นนะถ้าพูดความยุติธรรมก็เห็นอยู่ขอบหน้าผามันอยู่ตรงนั้นเพราะฉะนั้นตัวนี้ครับท่านผู้ชมครับลบเรื่องนี้ทีไรกัมพูชาเสียเปรียบ นะพื้นที่ที่จะขึ้นมาได้เป็นช่อง ตรงไหนตรงนั้นนะครับไม่สามารถจะขึ้นเป็นระนาบขึ้นมาตรงไหนได้เยอะแยะไม่ใช่ฮะจะกำหนดโดยช่องทางขึ้นภูเขาอะตรงนั้นตรงนี้ ง่ายครับ <laughs> มึงขึ้นมากูก็วางกำลังดักไว้แล้ว แล้วจะเอาอะไรบุกขึ้นมานะบังเหนื่อยนะนะโดยสมรภูมินี่ก็เสียเปรียบเราเยอะนะบังครับแล้วก็เนี่ยอาวุธยุทโธปกรณ์เนี่ยที่เล่าให้ฟัง นะครับฮุนเซนและพรรคพวกโกงคอร์รัปชันทั้งเงินบริจาคนะครับจากนานาชาติเงินช่วยซื้ออาวุธจากสหรัฐเมื่อก่อนจากจีนนะฮะมาเยอะแยะแต่สุดท้ายเนี่ยนะมาเห็นไหมครับเงินหายหมด เงินเหล่านี้ไม่ใช่ภาษีประชาชนหายหมดครับเอาไปทำอะไรก็ไม่รู้ จนทุกวันนี้อาวุธกัมพูชานี่เรียกว่าบางอย่างนี่จะบอกให้ฟัง แม่งอายุเนี่ยนะครับขนาดว่าสงครามโลกครั้งที่สองอ่ะเอางี้แล้วกัน มึงก็ยังใช้กันอยู่นะจนถึงทุกวันนี้เอาใหม่สุดของเขานี่ก็คือสงครามเย็น นะช่วงสงครามเวียดนามอ่ะก็ใช้มาจนถึงวันนี้ห้าสิบหกสิบปีก็ยังใช้กันอยู่สภาพทหารนั่นก็ดูฮะกระล็อกกระแลกอย่างที่ว่า นะนะครับมันเป็นอย่างนั้นโดยเฉพาะฮุนเซนเนี่ยไม่ได้งบสนับสนุนกองทัพอย่างเต็มที่ ผมเป็นทหารกัมพูชาเนี่ยผมก็เสียใจนะ เออผมไปรบเนี่ยนะครับคุณเอาหยวกกล้วยไปผมไปสู้กับข้าศึกเนี่ย <laughs> นะไอ้จำรวจ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ดมาเนี่ยใช้มาตั้งแต่สงครามโลกอ่ะใช่ไหม พูดง่ายๆนะ ทุกวันนี้ก็ยังจะใช้อยู่นะฮะอ้าวมาเปรียบเทียบให้ดูทีละอย่างเลยก็แล้วกันนะฮะเอารถถังของเขาเอาเนี่ยเนี่ยใช้ตั้งแต่สงครามโลกเนี่ยรถถังเนี่ย <laughs> นะรถถังนี่นะมันครับของเขมรทุกวันนี้นะก็เป็นรถถังขนาดกลางเนี่ยแหละครับ ที ห้าสิบห้า ซึ่งผลิตโดยโซเวียต แล้วก็อีกอันเป็นไทป์ห้าสิบเก้าซึ่งก็เป็น ที ห้าสิบห้า นี่แหละนะแต่ว่าจีนเอามาดัดแปลง ก็มีสองชนิดเป็นรถถังของอ่าอ่าอ่า กัมพูชาเขา นะซึ่งโดยเฉพาะรถถังไทป์ห้าสิบห้าเนี่ยของโซเวียตเนี่ยนะครับแล้วมันครับผลิตตั้งแต่ปีสองเก้า หนึ่งเก้าสี่สี่ หรือปีสองสี่แปดเก้า <laughs> หลังสงครามโลกปีเดียวนะนี่ใหม่สุดนะสำหรับสงครามโลกนะ ที ห้าสิบสี่ ที่เขาใช้ ที ห้าสิบห้า ที่เขาใช้อยู่ตอนนี้นะฮะ โซเวียตใช้ประจำการในประเทศปีสองสี่เก้าหนึ่ง หยุดผลิตไปตั้งแต่ปีหนึ่งเก้าสี่เก้านะท่านผู้ชมครับเออ นะฮะแล้วก็รุ่นถัดมานี่เขาใช้ ที หกสิบสอง ที หกสิบสี่ ที เจ็ดสิบสอง กันแล้วแต่กัมพูชาก็ยังใช้ ที ห้าสิบสี่ อยู่นั่นแหละเอ้ย ที ห้าสิบห้า อยู่อย่างนั้นนะฮะ ส่วนไทห้าสิบเก้าก็คือรุ่นที่เอาไทห้าสิบเอา ที ห้าสิบสี่ ไปไปดัดแปลงผลิตที่จีนนะมั้งครับอายุอานามก็พอใกล้เคียงกัน อ่าผมให้ดูรูปนะฮะรถถังกัมพูชาน่าสงสาร และปริมาณก็มีเยอะครับแต่ว่าเป็นเศษเหล็กทั้งนั้นน่ะแต่ก็ยังน้อยของกว่าของประเทศไทยนะฮะ ของเขาก็มีเยอะอยู่นะสำหรับเรื่องของเดี๋ยวนะ ต้องลบนี่ก่อนอ่ะ อ่านี่ให้ดูฮะนี่เปรียบเทียบให้ดูนะฮะข้างบนเนี่ยนะครับ ที ห้าสิบห้า ของกัมพูชา อ่ารุ่นสงครามโลกไอ้ข้างล่างเนี่ย นะของเราเนี่ยคือ เอ็ม หกสิบ นะท่านเห็นไหมฮะ เอ็ม หกสิบ นี่ก็ไม่ใช่ใหม่แต่ว่าใหม่กว่า ที ห้าสิบห้า เนี่ยหลายปี นะครับไอ้ เอ็ม หกสิบ เนี่ยคันล่างเนี่ยครับของไทยเนี่ยนะครับคันนี้เนี่ย ไทยตอนนี้ใช้ เอ็ม หกสิบ เอ หนึ่ง นะครับประจำการปี สองพันห้าร้อยหก ก็เรียกว่าเก่าพอสมควรแล้ว นะประมาณสงครามเย็นแล้วก็ใช้กันเยอะช่วงนั้นนะฮะ เอ็ม หกสิบ เอ หนึ่ง นะปรับปรุงมาจากรุ่นถังรถถังรุ่น เอ็ม หกสิบ รุ่นแรก นะครับเอามาใช้ปี สองพันห้าร้อยหก เนี่ยฮะ เทียบกับอันนี้ข้างบน นะหลังสงครามโลกไม่กี่ปี นะตั้งแต่ปีไหนนะผลิตตั้งแต่ได้แล้วรุ่นนั้นนะฮะกำลังฮิตช่วงนั้นนะครับสองสี่เอ่อสองสี่เก้าหนึ่ง นะฮะเนี่ยรุ่นนี้เปรียบเทียบกันให้ฟังนะส่วนรุ่นล่าสุดของกองทัพไทยนี่ท่านมังเป็นรุ่นนี้นะ นี่ นะฮะ อ่าเขาเรียกว่าอ่า อ่า ที แปดสิบสี่ นะครับออฟลอต นี่ ว่าก็ว่านะตอนนั้นนะฮะเราก็ด่าอยู่เยอะ <laughs> เพราะว่าไอ้ที่ด่านี่ไม่ใช่ด่าเรื่องซื้อรถถัง นะซื้อรถถังเห็นด้วยครับแต่มันไปบิดเบือนนะแทนที่ปกติเราซื้อสายการผลิตจากสหรัฐนะฮะ แต่ตอนนั้นรัฐบาลทหารเนี่ยรัฐบาลทางยุโรปไม่ครบก็ต้องไปหารถถังที่มาจากค่ายตอนออก นะไปทางจีนมั่งอะไรมั่งสุดท้ายไปลงเอยที่เนี่ยครับ ที แปดสิบแปด อันนี้เป็นรถถังของยูเครน นะยูเครนเป็นประเทศที่ผลิตอาวุธให้กับรัสเซียนะเมื่อก่อนอยู่ประเทศเดียวกันตอนนี้แยกออกมายูเครนก็ยังผลิตอาวุธอยู่นะครับแต่ก็กลายเป็นอาวุธของตัวเองแล้ว นั่นคือ ที แปดสิบแปด นะฮะเป็นรถถังหลักของเราเวลานี้นะครับโดยเฉพาะ ที แปดสิบ อ่าโทษโทษนะ ที แปดสิบสี่ เนี่ย Oplot เนี่ยเป็นรุ่นที่สูงสุด ของ ที แปดสิบแปด นะครับซึ่ง ที แปดสิบแปด นี่เอาว่าต้นฉบับเนี่ยเขาผลิตปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า ตอนแรกคลอดเนี่ยคลอดก่อนรถถังกัมพูชาหลายปี <laughs> คลอดหลังกัมพูชาหลายปีเรียกว่ารถถังกัมพูชาเนี่ยนะครับเป็นเรียกว่าเป็นคุณปู่ก็ได้นะของรถรถถังไทยเนี่ยนะฮะ ที แปดสิบสี่ เนี่ยแล้วทีนี้ ที แปดสิบสี่ เนี่ยนะครับยังพัฒนามาเรื่อยจนมาเป็นรุ่น T เนี่ยฮะ ที แปดสิบสี่ Oplot เนี่ยครับต้องมาครับมาประจำการในยูเครนสิบคันในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นะเป็นรถรถถังรุ่นใหม่ แล้วก็กองทัพบกนี่นะครับเซ็นสัญญาซื้อมาในปี ห้าสี่นะมั้งครับ สี่สิบเก้า คัน ประยุทธ์ตอนนั้นเป็นผบทบเป็นคนจัดการสั่งซื้อมานะฮะส่วน เอ็ม หกสิบ ที่ผมบอกไปแล้วนะรุ่นนี้เป็น เอ็ม หกสิบ เอ หนึ่ง แล้วเรายังมีนี่ท่านมั้งฮะ สกอร์เปียนนะครับรถถังสกอร์เปียนเห็นไหมฮะเป็นรถถังขนาดเบาปฏิบัติการบนที่ชันในป่าอะไรต่างๆนี่สะดวกโยธินสนับสนุนก็ทหารราบได้อย่างดี นะครับนี่คือกองทัพเรียกว่าหุ้มเกราะของไทย ส่วนจรวดท่านฟัง นี่ของเขานะฮะ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด แกลนแกลดแกลดนะฮะ จี อาร์ เอ ดี กราดนะกราดดีกว่า นะฮะ เอ็ม บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด กราดนะฮะซึ่งกราดนี่ในภาษารัสเซียแปลว่าลูกเห็บอันนี้เป็นจรวดหลายลำกล้องนะขนาดหนึ่งร้อยยี่สิบสองมิลลิเมตรจากรัสเซียนะอ้าวดูอาวุธเขานี่ที่เขาใช้หลักๆของเขา เนี่ยฮะใช้ยิงแบบนี้ขบวนหนึ่งก็มีสี่สิบลำกล้องสี่สิบลูกยิงทีเดียวพร้อมกันหมดลักษณะหว่านแห ไม่ได้กำหนดหวังเป้าชัดเจนแต่เรียกว่ายิงเยอะไว้ก่อน นะความแม่นยำค่อนข้างน้อยระยะทำการเนี่ยไม่เกินยี่สิบกิโลเมตรท่านผู้ฟัง นะอันนี้ก็เรียกว่าคู่ปรับของไทยคือปืนใหญ่ขนาดหนึ่งร้อยห้ามิลลิเมตรนะซึ่งอันนี้ของไทยก็หนึ่งร้อยห้านี่สะดวกในการ โยกย้ายเพราะน้ำหนักเบา นะสามารถใส่รถเคลื่อนที่ได้หนึ่งร้อยห้ามิลลิเมตรในระยะยิงพอๆกับจรวดเนี่ยครับอันนี้ สู้กันได้ระยะยิงตัวนี้หมายความว่าสามารถโต้กันได้แต่ว่าท่านผู้ฟังครับเราไม่เอาหนึ่งร้อยห้าโต้หรอกเราเอาหนึ่งร้อยห้าสิบห้าโต้ซึ่งระยะยิงของหนึ่งร้อยห้าสิบห้านี่ นะร่วมๆสี่สิบกิโลอ่ะ นะซึ่งเป็นระยะยิงที่พ้นระยะยิงของจรวดของเขาแล้วทีนี้ครับจรวดรุ่นนี้เนี่ยมีข้อเสียเปรียบตรงความแม่นยำเรียกว่าเหมือนปืนลูกซองอ่ะ นะครับไม่ได้หวังผลที่เป้ายิงหว่าน ตรงไหนก็จะยิงถล่มตรงนั้นแหละครับใส่เข้าไปเยอะๆเยอะๆนะฮะ ข้อดีคือราคาถูก นะข้อเสียคือเก่า โคตรเก่าเลยนะฮะ เป็นปืนตั้งแต่หลังสงครามเย็นน่ะนะฮะประจำการครั้งแรกสองพันห้าร้อยหกอ่ะนะในยุคบิทเทิลกำลังโด่งดัง <laughs> เนี่ยฮะแม่งใช้จนถึงทุกวันนี้นะครับทุกฟัง นะก็ยังมีนะที่ใช้อยู่ในหลายประเทศอ่ะปืนใหญ่เขาก็มีร้อยห้าแต่เขาเก็บไว้เนี่ยไม่ไม่ไม่เห็นใช้นะ หรือว่ามันเสียหรือว่ามันมีน้อยมาใช้เดี๋ยวโดนถล่มก็จบกันนะเนี่ยปืนใหญ่ตาจร เอส วัน หนึ่ง อันนี้ร้อยห้าระยะยิงนะร้อยห้าสิบห้ามิลลิเมตรนะระยะยิงก็ประมาณ นะห้าสิบสามกิโลเมตรอ่ะตัวนี้นะครับแล้วบอกว่ามีการค้นพบครั้งล่าสุดนี่ ไอ้ตัวนี้นะหนึ่งร้อยห้าสิบห้าเนี่ยปรากฏว่าไปแอบจอดอยู่ในสวนชาวบ้าน นะแถวจังหวัดพระวิหาร แถวเขาพระวิหารนะระวังนะทหารไทยเตือนไว้ก่อน นะห่างจากแดนใจเดินทางประมาณสิบกิโลเอาสอดส่องดูให้ดีนะยังไม่แผงฤทธิ์นะตัวนี้ ส่วนของไทยเนี่ยนะครับเนี่ยที่แผงฤทธิ์เนี่ยเปรียบเทียบไปดู นะครับ นะฮะ อาวุธปืนนี่ครับ ทางขวาทางทางซ้ายของไทยนะฮะ อันนี้ขนาดร้อยห้านะของเขา S S S หนึ่ง นะฮะเทียบกันอย่างนี้ นะครับอืม นะนี่ล่าสุดอันนี้เป็นปืนใหม่ล่าสุดของเขานะมาเมื่อปีสองพันห้าร้อย สองพันยี่สิบสองนี่เองนะผลิตจากจีนนะของเราจากอิสราเอลนะครับ ของเราสี่สิบเอ็ดกิโลเมตรเขายิงได้ห้าสิบหกกิโลเมตรนะครับแต่ว่าขณะนี้ยังไม่พบว่าอยู่ที่ไหนยังไม่เห็นมันใช้เลย นะอาจจะเป็นเพราะว่า ใช้ไม่ได้แล้วหรือเปล่าอะไรไม่มาหรือไม่ <laughs> มันโกงกันอยู่ ที่เด่นที่สุด ของไทยนะมังคือกองทัพอากาศและกองทัพเรือ ซึ่งกัมพูชานี่เรียกว่าอ่อนยวบ ทั้งกองทัพอากาศและกองทัพเรือ อย่างที่บอกให้ฟังว่าฮุนเซนเนี่ยเขาไม่ค่อยไว้ใจตระกูลอ่าอ่าเตียบัน นะครับคือเตียบันเนี่ยเขามีเมื่อก่อนมีเตียวินเป็นแม่ทัพเรือและเตียบันก็เป็นแม่ทัพ แม่ทัพบก นะครับเนี่ยฮุนเซนก็ไม่เคยไว้ใจไม่เคยให้งบอย่างที่บอกให้ฟังอ่ะ นี่เนี่ยลบไปลบมาเดี๋ยวลบกันดีๆนะครับเดี๋ยวมึงโดนเตียบันรัฐประหารกูก็ไม่รู้นะครับ <laughs> รอดูก็แล้วกันตอนนี้สั่งอาวุธออกมาแล้วนี่นะแล้วทหารก็ออกมาเนี่ยเขาก็เห็นอยู่แล้วมึงโกงกับเขาแค่ไหนเอาอาวุธให้เขาใช้เอาหยวกกล้วยไปให้ไปยิงกับข้าศึกเนี่ยคิดดูดีๆเดี๋ยวเขาก็หันมายิงมึงดีกว่า นะครับอาจจะเป็นไปได้เอาทีนี้ นะที่น่ากลัวที่สุดคือกองทัพอากาศของไทยนะครับมีอากาศยานนี่เยอะมากนะฮะเครื่องบินทั้งหมดรวมประมาณสี่ร้อย เก้าสิบสามลำของกัมพูชามีเพียงยี่สิบห้าลำอันนี้หมายถึง ทุกอย่างเครื่องบินทุกอย่างเลยนะของไทยในสี่ร้อยกว่าเกือบห้าร้อยกัมพูชามียี่สิบห้าลำนะฮะแล้วที่สำคัญนะบางที่ผมบอกว่า จะไปบินไปถล่มตรงไหนตรงไหนก็เชิญเนี่ย นะโดยเฉพาะลักษณะของ เอฟ สิบหก หรือ Gripen ซึ่งมีระยะบิน สี่ถึงห้า กิโลเมตรขึ้นไปเนี่ยมันเลยอ่าเรียกว่า อาวุธยิงจากภาคพื้นดินและ อาวุธอากาศยาน ต้านเนี่ยยิงไม่ได้จากภาคพื้นดินต้องใช้อากาศยานที่มีคุณภาพเดียวกันลักษณะเดียวกันขึ้นไปตอบโต้ต้องเป็นเครื่องบินขับไล่ที่มีสมรรถนะสูง นะครับถึงจะบินขึ้นไปสอยอินทรีได้พูดง่ายๆ ทีนี้ฮะระยะบินของเครื่องบิน เอฟ สิบหก Gripen แบบนี้ระยะประมาณ สี่ถึงห้า กิโลอย่างเงี้ยจากพื้นดินนะครับข้างล่างมองไม่เห็นเลย นะอย่าว่าแต่จะยิงเลยนะฮะไอ้พวกปืนอาก้าอะไรไม่ต้องพูดถึงยิงไม่ถึงอยู่แล้ว นะทีนี้ครับอ่ะ ที่สำคัญเนี่ยกัมพูชามีเครื่องบินขับไล่ไหม นี่ระวังน่าตกใจเครื่องบินขับไล่กัมพูชามีกี่ลำรู้ไหม ศูนย์ ศูนย์ครับที่มีอยู่ก็เป็นเศษเหล็กนะฮะคือมิกยี่สิบเอ็ดเนี่ยผมให้ดูภาพ นะฮะจอดอยู่ตามสนามบินนะฮะแต่ใช้งานไม่ได้แล้วเพราะขาดการบำรุงมาหลายปีอายุมิกยี่สิบเอ็ดเนี่ยคือสงครามโลกไอ้สงครามเย็น นะช่วงสงครามเวียดนามอ่ะอันเนี้ยสมัยสงครามเวียดนามเนี่ยเป็นเครื่องบินที่มีประสิทธิภาพสูงนะเป็นคู่ปรับกับ เอฟ สี่ Phantom ของอเมริกาเลยนะ เป็นคู่ปรับที่รบกันเรียกว่านะฮะไม่น้อยหน้านะ F มิกยี่สิบเอ็ด มิกสิบเจ็ดสมัยนั้นนะครับแต่นั่นมันสงครามเย็น ตอนนี้เครื่องบินนะรุ่นใหม่ๆนี่ออกมาเป็นรุ่นที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้ แล้วของเราตอนนี้ก็ถือว่าเป็นรุ่นที่สี่นะรุ่นที่ห้าเนี่ยต้องเป็นบินเครื่องบินเขาเรียกว่า เครื่องบินที่ล่องหนน่ะ นะครับจะเป็น เอฟ สามสิบห้า หรืออะไรเนี่ยนะฮะพวกนี้เครื่องบินล่องหนจับด้วยเรดาร์ไม่ได้ แต่เราก็ยังมีเครื่องบินรุ่นที่สี่ซึ่งมีความเร็วสูงสมรรถนะสูงเนี่ย เอฟ สิบหก นะ เอฟ สิบหก นี่อย่าบอกว่าเก่า นะครับเพราะว่า เอฟ สิบหก เป็นเครื่องบินที่เขาเรียกว่าผลิตมาเพื่อ ออปชั่น ผลิตมาเพื่ออัปเกรด นะครับใช้ได้นาน เพราะตัวอะไรอัปเกรดได้หมดนี่คือ เอฟ สิบหก ใช้ไปนานเท่าไหร่ก็ได้ครับเพราะข้างในเปลี่ยนได้หมดใหม่เสมอ อาวุธต่างๆอัปเกรดตลอดเวลาครับนี่คือ เอฟ สิบหก นะดีบางคนเรียกว่า เอฟ สิบหก แต่งซิ่ง เนี่ยฮะ เอฟ สิบหก ของเราแล้วตอนนี้กริฟเฟนเครื่องบินล่าสุดทันสมัยที่สุดของกองทัพอากาศนะฮะในขณะที่กัมพูชาไม่มีเครื่องบินขับไล่ เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกให้ฟังอะครับอืม ทำไมอะไม่ต้องทหารราบอะไรเนี่ย เอาทหารราบยันเอาไว้นะครับแล้วก็เอากองทัพอากาศไปทิ้ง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 เอาให้น่วม นะครับ <laughs> ในเป้าหมายที่ว่า นะเป้าหมายทางการทหารที่ว่านี่ไปได้หมดเลยอย่างเงี้ยถึงกลุ่มพนมเปญอะไรเนี่ยทิ้งได้หมดครับ หลักๆอย่าลืมเรื่องคอลเซ็นเตอร์กันแล้วกัน ไหนๆก็รบกันแล้วนะครับถ้าไม่รบกันเนี่ยเราก็อาจจะเสียเปรียบเลยจะเข้าไปปราบคอลเซ็นเตอร์อะไรต้องไปขออนุญาตเขาต้องไปคุยกับเขา แต่ทีนี้เกิดสงครามแล้ว นะครับล่อแม่งเลยดีกว่า นะเอาเอาอพยพเลย นะนะไปซะนะฮะไม่รู้ระเบิดจะลงกระบาลมึงวันไหนล่ะนะอยู่กันเข้าไป อ่ะส่วนกำลังทางทะเลอีกอีกนิดหนึ่ง ถ้าเอาจริงๆนะมันครับกัมพูชานี่เราปิดน่านน้ำได้เลยนะ ถ้าเกิดว่าทำสงครามเต็มรูปแบบนะแต่ขณะนี้ยังไม่ประกาศสงครามนะไทยก็ยังรบในพื้นที่จำกัดบอกให้ฟัง หลายท่านที่บอกจะเอาระเบิดไปทิ้งที่ผมพูดเมื่อสักครู่นี้นะฮะมันจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเกิดการประกาศสงครามกันอย่างเป็นทางการ แต่ตอนนี้ยังไม่มีการประกาศสงคราม นะครับก็ยังเป็นการเรียกว่าปะทะกันตามชายแดน ก็ยังไม่อยากขยายสงครามให้กว้างขึ้น แต่อย่างที่บอกให้ฟังอ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้ว ยุ ยุเลยนะถ้าไม่รบก็อย่ารบแต่ถ้ารบแล้วต้องเอาให้สุดเอาให้จบ ไม่ใช่จบเรื่องปัญหาชายแดนนะจบปัญหาคอลเซ็นเตอร์ต้องเอาให้จบ เพราะนั่นคือปัญหาที่แท้จริงไอ้ชายแดนนี่เดี๋ยวคอลเซ็นเตอร์จบไอ้นี่ก็จบ นะฮุนเซนก็จบเหมือนกัน <laughs> นะครับที่บอกว่าเราปิดน่านน้ำได้เพราะอะไรท่านครับกำลังรบทางทะเลของเราเนี่ย กัมพูชาไม่บำรุงเลยอ่ะโอ้โหน่าตกใจ นะครับกำลังรบทางทะเลเรามีเรือรบสองร้อยสามสิบ เก้าสิบสามลำกัมพูชามียี่สิบลำ แต่ไม่ใช่เรือรบครับเป็นเรือยามฝั่ง แต่ทางทะเลเนี่ยต้องบอกให้ฟังว่าเกรงใจจีน นะครับเพราะ ฐานทัพเรือตรงเสียนุวิวเนี่ยผมไม่แน่ใจ เพราะตรงนั้นเป็นฐานทัพเรือของจีนอยู่นะฮะตามข่าวเขาว่าอย่างนั้น นะครับอ่ะ เล่าให้ฟังแบบนี้นะครับเดี๋ยวพักสักครู่ไปดูกันครับว่าฮุนเซนเนี่ยมันเป็นอาชญากรสากลไปได้ยังไง มีวี่แววแล้วนะครับว่าจะเป็นเขาเรียกว่าอาชญากร ข้ามข้ามชาติอาชญากรสงคราม นะครับคล้ายๆกับพลพต เวรกรรมที่เคยทำกับพลพตไว้ยังไงกำลังจะย้อนมาเล่นงานฮุนเซนใช่ไหมครับพักสักครู่นะครับ
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์มิสเตอร์ดี ผลิตภัณฑ์ธรรมชาติแท้คุณภาพสูง แค่เปลี่ยนสินค้าในห้องน้ำของท่านเป็นผลิตภัณฑ์มิสเตอร์ดีก็ให้กำลังใจรายการรู้ทันได้แล้ว
อ่าสวัสดีครับท่านผู้ฟังที่รักประชาชนที่เคารพครับวันนี้มาล่าช้าเกือบครึ่งชั่วโมงเลยนะฮะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มีใครก็เป็นอะไรบอกว่าเนี่ยเอาซะเลยฮะจังหวะพอดีสบู่ใช้มานานมากนะครับของถึงมือผมตั้งแต่สองเดือนที่แล้วเอามาแบ่งเป็นสามก้อนตอนนี้ก้อนสุดท้ายกำลังจะหมดขนาดใช้ทั้งตัวนะฮะเนื้อสบู่แน่นมากอีกสองสามวันจะสั่งอีก ไม่ต้องถามนะครับว่าดีไม่ดีของเขาดีจริงๆ <laughs> ขอบคุณมากนะครับคุณอนุชาลมเรานะครับ อ่ะที่สนับสนุนผลิตภัณฑ์มิสดีนะครับแล้วก็เอาอีกสักลายหนึ่ง นะครับเตรียมมาแล้วเอาต้องเล่าซะหน่อยนะฮะ นะฮะ ครับเป็นความคิดเห็นของท่านผู้ฟังรายการนี่แหละนะเขียนมาในใต้คลิปบอกว่านี่เป็นครั้งแรกที่ลองสั่งแชมพูมาทดลองใช้บอกได้เลยว่าดีมากๆครับสระถึง สองสาม ครั้งรู้สึกถึงความแตกต่างกันเลย ผมนุ่มหอมและหนังศีรษะก็หายคันเลยครับแฟนผมบอกว่าชอบเลยครับนี่ขยันขยอให้ผมสั่งครีมนวดมาให้อีกเลยขอบคุณผลิตภัณฑ์ดีๆจากคุณโด่งนะครับฟังรู้ทันทุกคลิปเลยครับชอบมากๆขอบพระคุณมากๆนะครับสนับสนุนรายการกันด้วย นะเปลี่ยนสินค้าในห้องน้ำของท่านมาเป็นผลิตภัณฑ์มิสดีเท่านั้นเองครับผมก็จะมีกำลังใจแล้วท่านก็จะได้มีรายการมานั่งฟังเพลินๆกันทุกวันจันทร์พุธศุกร์นะครับแล้วก็ ยังได้ผลิตภัณฑ์ที่เออเนี่ยนะดีจริงๆแบบนี้ไปใช้กันในห้องน้ำด้วย
ก่อนจากกันในวันนี้นะครับเน้นย้ำอีกทีฟังคลิปรู้ทันแล้วอยากจะสนับสนุนผลิตภัณฑ์ธรรมชาติมิสดีก็ทำได้ตามช่องทางดังต่อไปนี้ครับ สั่งซื้อหรือติดต่อสอบถามได้ที่ศูนย์จำหน่ายสินค้าทางไปรษณีย์ของมิสดี ทางโทรศัพท์ติดต่อได้ตั้งแต่เวลา เก้าโมงเช้าถึง หกโมงเย็นหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สอง สาม แปด สี่ หนึ่ง สอง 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 หรือจะฝากข้อความเอาไว้ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ line ไอ ดี มิสเตอร์ดี โด่ง line ไอ ดี มิสเตอร์ดี โด่ง สอง line ไอ ดี มิสเตอร์ดี โด่ง สาม หรือในกล่องข้อความ Facebook โด่ง มิสเตอร์ดี
อยากทราบเบอร์โทรศัพท์ที่อยู่ตัวแทนจำหน่ายของผลิตภัณฑ์ธรรมชาติมิสเตอร์ดีสามารถทำได้ง่ายขึ้นแล้วนะครับสามารถดูรายละเอียดได้ที่ใต้คลิปรู้ทันทุกคลิปโดยกดเข้าไปตรงคำว่าแสดงเพิ่มจะปรากฏรายละเอียดของตัวแทนจำหน่ายทุกท่านขึ้นมาให้ท่านได้เห็นครับหรือท่านจะเข้าไปดูใน Facebook โด่งมิสเตอร์ดีก็ได้
หรือจะสอบถามที่ศูนย์ส่งทางไปรษณีย์ตามช่องทางที่บอกไว้ข้างต้น
สวัสดีครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ